ฝั่งสีเขียวเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็จะมารีวิวหมัดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมานะครับ ซึ่งหมัดนี้ชื่อว่า kimura นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย ซึ่งอยู่ในระดับ rare นะครับ ก็
ลองใหม่นะทุกคน
นั่นแหละ
ถ้ามีวิญญาณอยู่แถวนี้ให้
โอเคนะครับก็
ศาลสีเขียวนะคะฝั่งด้านซ้ายมือ
ผมก็จะมาทดสอบกับบอทที่อยู่ในเซิร์ฟวีของเพื่อนผมนะครับ ก็เซิร์ฟวีเพื่อนผมนี่แหละผมไปขโมยมา แต่นั่นแหละ ซึ่งสำหรับหมัดแย็บนะครับ ก็จะยาวคล้ายๆ long guard นะครับ ก็ยาวเทียบเท่า long guard นั่นแหละ แล้วหมัดแย็บเนี่ยต่อย10ครั้งถึง immunity จะหมดนะครับ ส่วนหมัดหนักนะครับ ก็จะยาวเท่ากับหมัดแย็บเลยนะครับ หรือว่ายาวกว่าวะ ซึ่งหมัดแย็บนะครับ ก็ต่อย9ครั้งถึงโลมันจะถึงการ์ดมันจะแตกนะครับ มันก็แล้วแต่มันนั่นแหละว่าการ์ดมันจะแข็งแค่ไหน โอเค
นานไปแล้วนานแล้วครับมันก็เลยนี่ไงที่มันปุดๆเป็นอย่างนี้เฟิร์นดูดิกองไม่
ซึ่งที่ผมเงียบก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ ก็ รอไปนั่นแหละ
แถวนี้ยังมีใครอยู่ไหมคะ ขนลุกเลยค่ะขนลุกคอเลย แล้วก็ตอนนี้ค่ะศาลที่เคยเกิดอะค่ะในตำนานเนี่ยมีการสร้างขึ้นมาใหม่ไหมคะ เข้าใจว่าไม่อยู่นะครับ คือตอนนี้ต้องแจ้งให้ทุกคนทราบก่อนว่าที่เคยเกิดเหตุอะค่ะพี่กิตอันนั้นตอนนี้คือตอนนี้เหมือนมันเป็นอย่างอื่นไปแล้วถูกไหมคะ
โอเคนะครับซึ่งถ้าต่อยหมัดหนักนะครับ แล้ว ให้ ถ้าต่อยหมัดหนักไปเรื่อยๆเลยเนี่ย
ในปัจจุบันมันไม่เหลือเขาเดิมแล้วยังไงทางอีพิกไทม์ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิตมากเลยที่ให้เกียรตินะคะมาสัมภาษณ์กับทางเรา
ก็ ถ้าจะต่อยหมัดหนักไปเรื่อยๆจนกว่าจะตายเนี่ย ก็เราสามารถต่อยได้ 17 ครั้งนะครับ
แล้วก็ยังไงทางอีพิกไทม์ต้องขออนุญาตเผยแพร่เรื่องที่พี่กิตเล่าให้หนูได้ฟังในวันนี้ไปในคลิปนะคะ
กว่ามันจะตายนะ หมัดหนักอะ
ได้ครับยินดีครับ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมไม่ทำหมัดเบาแน่นอนครับเพราะว่า
อย่างที่บอกนะคะก็คือสถานที่จริงๆอ่ะมันถูกทำลายไปแล้วมันไม่เหมือนเดิมไม่เหลือเขาเดิมให้เราไปพิสูจน์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็เลยเลือกมากันที่ตรง
ผมขี้เกียจ ก็นะครับ ulti มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
บ่อที่มัน มีความแบบมีสารไม้อะไรใกล้เคียงตามที่เราวินิจฉัยกันทีแรกนะก็อย่าลืมค่ะ
ซึ่งมันก็จะต่อยไข่ต่อยพุงต่อยอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต่อยหน้าปิ้ว
เขามีหนังแล้วล่าสุดจะเข้าฉายวันไหนเอ่ย 26 ตุลาคมนี้26 ตุลาคมนี้นะคะทุกคนก็ไปดูได้นะคะเป็นเนื้อเรื่องแบบละเอียดแบบสนุกสนานนะคะต้องลองดูไปดูนะคะทุกคน
ซึ่ง damage ไม้ตายเดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยให้ดูแล้วกันนะ โอเค นี่มาเลยนะครับ ซึ่ง damage ของ ulti ของ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะคะเขาเรียกว่าหมู่บ้าน
หมัด kimura นะครับ ก็
หมู่บ้านนี้
60-50 ของ 60-50 เลยนะครับ damage มัน
แต่ก่อนหน้านี้เหมือนว่าหมู่บ้านคนตายด้วยไหมคะ
ulti อะนะ
ใช่ครับ
60-50% นะครับ
อยู่ที่นี่มาไม่เคยก็ไม่เคยนะครับไม่เคยผมไม่เคย
ซึ่งผมก็จะลองไป ต่อยในเซิร์ฟปกติดูนะครับว่ามันจะ work บอ
แต่ได้ข่าวว่าเพิ่งมีพิธีการไล่ของเมื่อ
โอเคนะครับตอนนี้ก็หาคนอยู่นะครับ
ที่แล้วใช่ไหมคะ
มา
ปีนี้แหละครับที่ผ่านมา
แหม่ทำไมไม่มีคนมาชกกันเลยวะ
อ๋อทำไมถึงมีการทำพิธีไล่ของคะเพราะว่ามีคนเห็นหรือว่าแบบเกิดอะไรขึ้น
ที่ผมไอปล่อยๆก็ผมไม่สบายนะครับ โอเค
ความเชื่อของชาวบ้านครับมีคนเจ็บและก็ตายเยอะเขาก็เลยเชื่อว่า
มีคนมาชกแล้ว โอเคนะครับ
บ้านหลังนี้ไม่ดีแล้วนะ
ซึ่งหมัดแย็บเนี่ยก็จะไวมากเลยนะครับ
เขาก็เลยเชิญ
ก็
มาสวด
ไม่ได้ไวเท่าหมัดกัวนะ แต่ก็ถือว่าไวอยู่นะครับ และระยะเนี่ยก็
ก็เรื่อง
เทียบเท่ากับ long guard เลยนะครับ
ตายป่วย
ส่วนหมัด heavy เนี่ย
ก็ไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรที่แบบว่า
ใช่ heavy แปลว่ามันอ่านว่า heavy ไหมวะ
ชาวบ้านเริ่มเห็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยไม่
เอาง่ายๆคือหมัดหนักนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่กัน
มันก็จะ ก็เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้ได้ข่าวว่ามันเหมือนเป็นป่าช้าที่มีแบ่งโซนยังไงบ้างคะ
ยาวเท่ากัน แหม่ กินข้าวแล้วเพิ่งมาเนี่ย ซึ่งคนนี้มันไม่โหดนะครับ ผมก็เลยจะแบบว่า
โซนตายเจ็บป่วยธรรมดาครับตายโหง
ไม่หาคู่ต่อสู้ใหม่ดีกว่า
ตายโหงก็คือตายแบบ
นี่นะครับเจอแล้วนะครับ
เขาตายมั่งถูกเขาตายที่ผ่านมาก็สองศพ
ซึ่ง ผมซูเปอร์ไซย่าก๊อปโกคูแบบนี้นะครับผม
เขารู้สาเหตุไหมคะว่า
พวกผูกคอตาย
เขาก็ตึงมืออยู่นะครับ ใช้หมัดวูมนะครับ
โรคซึมเศร้าแล้วก็
ผมก็ต่อยไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูที่จริงกันเลย
ถ้าใส่ sound มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะไม่ติดแหละ
เดี๋ยวผู้ใหญ่พาไปตรงไหนก่อนดีคะโซน
เห็นเขาใช้ทั่วบ้านทั่วมือเลยนะ
ไปโซนไหน
ไปธรรมดาก่อนละกัน
ไม่น่าติดหรอก
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะผู้ใหญ่บ้านนะคะก็กำลังพาเราเดินไปในจุดที่เป็นป่าช้าที่ฝังศพคนที่ตายแบบธรรมชาตินะคะทุกคนก็คือแก่ตายหรือว่าแบบป่วย
แต่ก็ช่างมันเถอะผมไม่ใส่ sound เด็ดขาด กลัวลิขสิทธิ์นะ โอเคนะครับเขาต่อยจนเหนื่อยนะครับ ผมก็จะต่อยเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งหมัดมันค่อนข้างยาวเลยนะครับ
ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบแปลกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถึงจะไม่เท่าฮิตแมนก็คือ
นี่ก็มีการปิดรั้วนะคะแล้วหน้าบริเวณ
ซึ่งหมัดนี้นะครับผมก็น่าจะจัดให้มันเป็นลูกรักอีกหมัดหนึ่งอะนะ
แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ เข้าประตูอยู่
ซึ่งลูกรักของผมเนี่ยก็จะมี
ซ้ายขวา ในถ้าเข้าไปคือเป็นป่าช้าแล้วใช่ไหมแม่ใช่ตรงนี้ก็คือแบบป่าช้าแล้ว
Smash Basic Long Guard
มันจะฝังแบบคือหนูจะบอกว่าโซนอะคือตั้งแต่ตรงประมาณเนี้ยทั้งหมดไปจนถึงนู่น
Ghost Hitman Hawk ก็แล้วก็
มาจากวัดเหรอใช่
นี่แหละครับ หมัด kimura โอเคนะครับ ไม่ก็ตึงมืออยู่เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้คือเริ่มเลยปะคะที่แบบว่าเห็นศาลก็คือไม่ใช่ศาลแต่ว่าเป็นอันนี้ปะ
โอเคนะครับ มา
ใช่เป็นเรือนดู
ยกสอง
นะครับอันนี้เรือนดูที่เขาเก็บดูไว้
อันนี้ก็คือเรือนเก็บกระดูกเหรอ
ต่อยต่อยต่อยแล้วก็เสียบเสียบเสียบแล้วเสียบเสียบเสียบแล้วก็ต่อยต่อยต่อย
อันนี้คือ ญาติๆเขาจะสร้างอยากสร้าง ถาวรหรือว่ามันดูดีหน่อย
ก็คือแบบเหมือนว่าให้ไปใต้นี้เขาอยู่
ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ครับคือถ้าตรงเนี้ยศาลพระภูมิก็คือเป็นที่ไว้กระดูก
โอเคนะครับ เขาเหนื่อยแล้วก็
แต่ถ้าแบบเหมือนกับว่า
รีบเสียบเลยนะครับ
ในถุงแล้วก็ขออนุญาตนะครับ
เป็นกระดูกครับ
อันนี้ก็เป็นกระดูกเขา อ๋อก็คือเอาศาลพระภูมิมาทำเป็นแบบ
นี่นะครับ perfect dodge แล้วก็รีบเสียบเลยนะครับแล้วก็หมัดหนักนะครับ heavy
เมื่อก่อนจะไม่ได้เอาศาลพระภูมิจะสร้างบ้านที่เป็นบ้านไม้นะครับบ้านไม้ที่เราเห็นกันอยู่นั้นนี่ไงนี่ไง
ใช่ heavy ป่าวะ แต่ผมก็จะเรียกว่า heavy นั่นแหละ ไม้ตายมาแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะยังไม่ใช้อ่ะ
โซนลึกๆก็มีนะครับลึกเข้าไป
โอเคเขาเหนื่อยแล้วครับรีบเสียบเสียบ
ลึกมากนะครับ เข้าไป จะใหญ่มาก 80 กว่าไร่นะครับคือ
หมัดหนักนะครับหมัดหนักไม่ถึงนะครับ ก็แดนหลบนะครับ จากนั้นก็จะใช้หมัดแย็บอีกนะครับ แต่ว่าก็ไม่โดนนะครับ เขาสวนมากลับก่อน จากนั้นผมก็ตุยนะครับมา โอเค ยกที่3ใช่ไหมวะ ไปช่างมันเถอะ ตอนนี้นะครับเขาก็ใกล้เหนื่อยแล้วนะครับ เขาจะใช้ ulti นะครับ แต่ว่าผมต่อยเคาน์เตอร์เขาไปก่อนนะครับ ตอนนี้เขาก็เคาน์เตอร์ผมนะครับ ตอนนี้ผมหลบหมัดเขาได้นะครับ จากนั้นก็ต่อยเขานะครับ ต่อยรัวๆเลย ตอนนี้ก็หลบรัวๆนะครับ จากนั้นก็ต่อย2หมัด นะครับ แล้วก็ต่อยอีกทีนึงนะครับ เขาก็จะต่อยสวนมานะครับ แต่เขาต่อยผมไม่โดนนะครับ ตอนนี้เขาต่อยผมโดนแล้วครับ แล้วผมก็บล็อกนะครับ และจากนั้นเขาก็เหนื่อยนะครับ แล้วพอเขาเหนื่อยผมก็สวนกลับนะครับ จากนั้นเขาก็สวนกลับมาอีกรอบนะครับ ผมบล็อกนะครับ จากนั้นเขาก็เหนื่อยนะครับ ผมก็จะใช้ ulti นะครับ แต่ว่าเขากันได้นะครับ ถือว่าโชว์โง่ไปเลยทีเดียว โอเคนะครับ ก็เขาก็ต่อยผมรัวๆเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็หลบรัวๆเลยนะครับ จากนั้นผมก็ต่อยสวนกลับเขานะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ต่อยหมัด heavy มาเรื่อยๆนะครับ จากนั้นเขาก็เหนื่อยนะครับ ผมก็เลยเสียบสวนกลับรีบๆเสียบเลย จากนั้นผมก็จะเดินเข้าไปนะครับ โดนไม้ตายเขาโง่ๆเลยเป็นยังไงล่ะไอ้โง่ ตอนนี้ผมก็โดนซัดนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะกด dash รัวๆนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดนะครับ หมัดมันยาวเกิน จากนั้นนะครับมันก็หมัดเขาก็จะต่อยผมนะครับ แต่ว่าผมหลบทันนะครับ แล้วเขาก็ต่อยผมสวนกลับนะครับ ผมก็พยายามจะ dash หลบแล้วก็หนีไปเรื่อยๆนะครับ พอเขาเหนื่อยผมก็รีบเสียบนะครับ เสียบเสียบเสียบ แล้วก็กด heavy นะครับ แล้วก็ dash หลบนะครับ dash ถอยหลังนั่นแหละ จากนั้น เดี๋ยวพูดถึงเรื่อง dash ยังไม่พูดถึงเรื่อง dash เลยวะ
มีใครอยู่บริเวณนี้ไหมคะ
เอาเป็นว่านะครับ ผมก็โดนชกร่วงนะครับ ผมก็เลยเอาตัดมาภาพตอนที่ชกอีกรอบนะครับ นี่
เออไปเรา
ซึ่งผมเดี๋ยวค่อยพูดเรื่อง dash ทีหลังนะครับ ก็ <coughs> เดี๋ยวค่อยพูดเรื่อง dash ทีหลังแล้วกันนะ ซึ่งผมก็จะมาต่อยต่อยต่อยแล้วครับ อย่ามาต่อยนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็ต่อยสวนกลับมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็ dash เข้าไปนะครับ เขาเหนื่อยนะครับ ผมก็เลยต่อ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 ยนะครับ ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ต่อยนะครับ จากนั้นก็ใช้ heavy นะครับ แต่ว่าต่อยไม่โดนนะครับ บล็อกนะครับ จากนั้นก็ dash dash นะครับ perfect dodge นะครับ แล้วก็กด ulti นะครับ โอเค ต่อยไข่ ต่อยพุ่ง ต่อยต่อยต่อย แล้วก็ต่อยไข่อีกที แล้วก็ต่อยหน้าแก้มขวา ตอนนี้ก็พยายามจะต่อยเขานะ แต่ว่าเขาก็หลบได้อย่างดื้อด้านนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะตามล่าเขานะครับ เขาก็หลบอย่างเก่งเลย
ต้องแยก
ตอนนี้ผมก็เริ่มหงุดหงิดแล้วนะครับ ก็จะต่อยเขาไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็สวนกลับมาได้นะครับ นี่แหละครับ ความหงุดหงิดเป็นปัญหานะครับ มันก็หลบนะครับ หลบหลบหลบ จากนั้นเนี่ยผมก็จะ จากนั้นเขาก็ dash ไปนะครับ เขาก็เคาน์เตอร์เขาเหนื่อยนะครับ ผมก็เลยต่อยสวนกลับเสียบไปเลย แล้วผมก็ใช้ heavy ไม่โดนนะครับ แล้วเขา
จบแล้วอาจจะเป็นวิธีที่รวดเร็ว
โอเคเขาก็ต่อยต่อยเออไม่ใช่ผมต่อยนี่หว่า
ผู้การกับพี่โก้สัมผัสถึงวิญญาณนั้นได้ไหมครับตอนนี้ ฝั่งนี้ไม่ค่อย ฝั่งนี้ไม่ค่อยสัมผัสได้
จากนั้นก็ดูเชิงกันนะครับ ส่วนเขาก็ต่อยผมมานะครับผมก็เลยต่อยเขานะครับเขา perfect dodge นะครับ แล้วผมก็โดนเสียบครับ
เหมือนสุสานที่สุสานอะไรที่เราไปก็เหมือนสุสานของ
ผมก็พยายาม dash เข้าไปนะครับ ส่วนเขาก็ dash เก่งเหลือเกิน เขาก็ dash อีกนะครับผมเขาก็ dash อีก ผมก็ dash แล้วเขาก็เหนื่อย ผมก็รีบเสียบเลยครับ เสียบเสียบเสียบ แล้วก็ใช้ heavy นะครับ heavy
อาจจะมีเสียงจากโรงงาน
ซึ่งผมก็ต่อยทันก่อนที่เขาจะใช้ulti นะครับ